ครับ ก็ขอสวัสดียามเช้าที่ไร่เกษตรอินทรีย์อภิรัชวังน้ำเย็นนะครับ วันนี้ก็จะพามาดู บริเวณที่ปรับปรุงพื้นที่ นะครับทำเป็นโคกนะครับ เอาดินจากการขุดบ่อเลี้ยงปลาดุกมาทำเป็นโคกปั้นโคกขึ้นมานะครับ นี่ครับ ก็อยู่บริเวณกลางกลางไร่นะครับ ที่พาไปชมนะครับ กลางไร่ก็มีต้นไม้ใหญ่ ล้อมด้วยกอไผ่แล้วก็ไม้ป่านะครับ ก็ปลูกชิงช้าไว้เล่นๆครับ นั่งพักผ่อนตาม สบายๆนะครับ ไม่เรียบร้อยนะครับพอดี เพิ่งปรับพื้นที่นะครับผมก็เลยต้องรีบลงต้นไม้ก่อนเพราะช่วงจะเข้าหน้าฝนเร็วๆนี้นะครับ นี่ครับ ปรับพื้นที่อ่านี่ดูบ่อบ่อปลาดุกครับ ผมว่าดูเดี๋ยวผมปรับสภาพดินด้วยปูนขาวก่อนนะครับ นี่ครับ บ่อก็ ประมาณ ยี่สิบคูณยี่สิบห้าเมตร โดยประมาณนะครับ ขุดลึกลงไปจากดินเดิมก็ประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ เตรียมเดี๋ยวสักพักหนึ่งคงลงลูกปลาดุก บริเวณคันบ่อ บริเวณคันบ่อในไร่อภิรัชนะก็ เริ่มเอา ต้นไม้มาปลูก อันนี้ก็เป็นต้นข่านะครับ นี่ ผสมไปกับกล้วยนะครับข่ากล้วย ครับปลูกสลับกันไป อันนี้ข่า ปลูกเสร็จแล้วก็เอาไม้ อ่า ไอ เขาเรียกว่าปักเอาไว้เพื่อให้เห็นว่าเราปลูกอะไรไว้ตรงไหนกลัวคนเหยียบคน อะไรเนี่ยครับนี่ กล้วยสลับข่าไปเดี๋ยวก็จะปลูกไปเรื่อยๆครับยังปลูกไม่จบไม่เสร็จ ครับ เป็นกลางอะไร โอเคคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ ประมาณแค่นี้ครับเดี๋ยวรอบคันบ่อเนี่ย ก็ต้องปลูกต้นไม้ให้รอบจะได้ร่มรื่นไปด้วยนะครับ โอเคครับผม ประมาณนี้นะครับ พื้นที่บริเวณกลางไร่ปรับปรุงพื้นที่ ครับสวัสดีครับผม